สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายแอ็ดมาทอดหมูเด้อจ้า มื้อนี้ทอดหมูเด้อ ยายแอ็ดมายำถั่วพูเนี่ยจ้ะ มื้อนี้มีผักจ้ะ ยายแอ็ดยำถั่วพูเด้อ ยำเสร็จแล้วล่ะเพื่อนๆ จ๋า ยายแอ็ดสิมาตักถั่วพูเด้อบัดทีนี้ ตั้งกล้องกันเด้อค่ะ ยายแอ็ดยำถั่วพูค่ะ กับทอดหมู เนี่ยนะ ถั่วพูจ้ะ ยำถั่วพู มาจากเมืองไทยเรานี่แหละค่ะ เอามาใส่นี่แหละ วันนี้จะกินยำถั่วพูเด้อเพื่อนๆ จ๋า ยำถั่วพู บ่ต้องใช้เวลาหลายเนาะเพื่อนๆ เนาะ ยำถั่วพูพี่น้องก็ฮู้เด้อเนาะว่าเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าเพื่อนๆ ก็มีปลาทู มีหยังคือยำสะเดานั่นแหละ แต่ว่าใส่ถั่วพูเข้าไปจ้ะ เนี่ย ใส่ถั่วพูค่ะ ยำถั่วพูค่ะ เนี่ย ยำถั่วพูกินกับสะเดา กับผักกาด เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยยำถั่วพูจ้ะ แล้วก็ยายแอ็ดก็มาทอดหมูน้อยๆ จ้ะ เนี่ยจ้ะ กินผู้เดียวจ้ะ ทอดเท่านี้แหละจ้ะ กินบ่หมดจ้ะ เพราะว่าทอดไก่เนาะ อย่าว่ายายแอ็ดกินของทอดเด้อจ้า คือมันกินกับยำเนาะ มันจะเอามากินมันสิเข้ากันจ้ะ บ่กินหลายจ้ะ กินข้าวเจ้ามื้อนี้จ้ะ กินกับข้าวสวยจ้ะ เนี่ย ไก่หมูทอดจ้ะ หมูทอดมื้อนี้หมูทอดจ้ะ กับยำถั่วพูจ้ะ ยำถั่วพู แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็กดช่วยเบิ่งกดไลค์ให้ยายแอ็ดเด้อ กดแชร์ กดซับกระดิ่งให้เด้อเพื่อนๆ ยายก็ไปกดให้เพื่อนๆ คือกัน ถ้าเพื่อนๆ เบิ่งบ่จบซับหาย มื้อนี้ก็หายไปอีกแล้วจ้ะ เก้าคนจ้ะ <laughs> เพื่อนๆ เข้าใจเฮ็ดยูทูบด้วยกัน เข้าใจเนาะ ต้องเบิ่งให้จบจ้ะ แต่ยายแอ็ดขอโทษเด้อ อันที่ไลฟ์สด ไลฟ์สดอันแหม อันที่เว้าเป็น 40 30 นาทีอันแหม บางเทื่อยายแอ็ดเข้าไปเบิ่งนำบ่ได้จ้ะ มันใช้เวลาหลาย บางเทื่อก็เข้าไปเบิ่งบ่ได้ ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อเพื่อนๆ จ๋า ก็ 10 นาที 5 นาทีเท่านี้ยายแอ็ดเบิ่งให้ได้เนาะจ้ะ ขอไลค์ขอกดซับ มาเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งให้แหน่ กดจะบ่พลาดคลิปยายแอ็ดต่อไปเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อเพื่อนๆ จ๋า เพื่อนๆ ที่น่ารักของยูทูบของเฮาเนาะ ซอยกัน ซอยกันเนาะเพื่อนๆ จ๋า ซอยกัน สิได้ถึงฝันนำกันทุกๆ คนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ